สวัสดีค่ะ กินกล้วยแต่เช้าแท้ลูกสาว
กินยากินยา
กินยาแต่เช้าพ่ออูดว่า
ยาวิตามินซี
นั่นค่ะ สาวมีตัง
กินแล้ว
ซอยเฮ็ดงาน อันนั้นมีตังก็ซอยเฮ็ดคือกันนั่น
ซอยหยังซอยหยังนั่น
<laughs> สาวขี้ดื้อ สาวหน่อยสาวใหญ่ อันนี้ก็เริ่มสิเป็นสาวแล้วค่ะ ทั้งพี่ก็สิเฮ็ดงานซอยพ่อ แน่ เอาไปไปเก็บขยะซอยพ่อเร็ว
มา
ซอยกันซอยกัน ลูกสาวหน่อย <laughs> ตัวไผตัวมันเด้อปล่อยแล้ว เอา อุ้มมือ เออเก็บซอยกันเก็บซอยพ่อ
มามามา มาเร็วมา
อืม คุณค่ะมีตัง <laughs> มีตังก็อยากมีส่วนร่วม เอา สิใส่รถใส่แล้วค่ะพี่น้อง เออ เอาซอยพอ ว่าอยากขึ้นรถบ่นี่หารถให้ลูกแกขั้นได้เป็นหยัง โอ้ยพุ่นมาแล้ว <laughs> โอ้ย ผู้บ่าวมีตังมาแล้วค่ะพุ่น โอ้ยนอ พุ่นค่ะผู้บ่าวบัวตูมบัวลอยบัวบาน <laughs> อุ้ม <laughs> ผู้บ่าวหลายพุ่นค่ะ ตังผู้บ่าวจังได้หลายแท้พุ่น แน่แน่แน่ แน่เบิ่งค่ะ เออ พี่อุ้มสิซอย <laughs> เออเออ <laughs> ผู้บ่าวมาหลาย <laughs> บ่าวแล้วจะมาอยู่กับแม่แล้วบ่ไหวบ่ไหว ผู้บ่าวมาซอย
ผู้บ่าวกัด
<laughs> แน่หน่อย
ยัง
มีตังเอามาถอยถอยเอาออก <laughs> เบิ่งเบิ่งแม่เสียนี่เบิ่งถอย ไปไป อย่ามาเล่นอย่ามาเล่น เฮ้ย <laughs> เออ
ว้าวกัด
เออนั่นนั่นถอยเลย ถอยออกมา
มาเพ่มาเพ่มา
หาพ่ออูดพี่ไปหาพ่ออูด
มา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 จะเข้าไป เยอะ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 
เออเยอะเยอะกินกล้วยกินกล้วยเร็วๆ
เยอะเยอะเยอะ มามามา
เออ
ฮะโอ้ย
อยากได้ชุดติ
มาพี่
โอ้ยเนาะ ไปเอาเอาไปมีตัง
โอ้
ลูกสาว ผู้บ่าวมาพาหมูมาตีกัน เอา รถใส่ข่อยสิอยู่บ่ อย่าขึ้นรถหรอกค่ะพี่น้องเอา เอ้ย อุ้มอุ้มอุ้มมันขึ้นได้บ่นั่นเอาลองจักขาเบิ่งเอา
มันสิฮักว่า
เอาจักขาเบิ่ง
มันสิฮักรถ
เออ ให้พ่ออูดซื้อให้คันใหญ่ๆมันจังสิขี่ได้คันนี้มันคันน้อยขึ้นบ่ได้ เอ้ยเบิ่งค่ะสิกุมขึ้นรถอยู่
อุ้ยเนาะ
ลูกสาวอยากขึ้นรถแล้ว
ของหน่อยๆก็จะขึ้นดิ
เออเอาเอาเอา เอา โอ้ย เก็บใส่กันเก็บใส่ผู้นั่นแหม่เก็บขยะนั่นแหม่ จะมาเล่นหยังรถนะ อยากขึ้นรถค่ะพี่น้อง
ขึ้นบ่ได้มันขั้นน้อยสิฮัก
รถคันหน่อยรถคันหน่อยเออ ตอบพ่ออีกค่ะพ่อบอกว่าคันหน่อยบ่สิเอาสิขึ้น เอ้ย เอา
เอามามาใส่ขยะ
อันขาหนึ่งไปแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้มโอ้มโอ้ม
โอ้ ย มันมันสิฮักโอ้ย ออกไป
โอ้ยโอ้ยขาออกก็ได้แล้วเอา เอาเอา
เออ
อย่าขี่รถค่ะอย่าขี่รถ
ออก เบิ่งเบิ่ง
อุ้มอย่าขึ้นรถ
มันขึ้นมาได้มันลั่นน้อยเออ
ไอ้พูดอุ้มขึ้นแล้ว อุ้มขึ้นเบิ้ง อุ้มอย่าขึ้นรถ
เอาบ่บ่ ออกออกเดี๋ยวขยะขึ้น กวนคนด้วย อืมเนาะ
อยากซอยพ่ออูดอยากซอยพ่ออูด รถมันน้อยขึ้นบ่ได้
อุ้ย
<laughs>
ไม่
อยากซอยพ่ออูด
ออกออก ออกซอยยังไงสิซอยสิขึ้นตลอด ออกไป เอาทิพรอบบนตัวตั้งสิขึ้นได้ อุ้ยโอ้ย เบิ่งเบิ่ง บ่ได้ออกง่ายหรอก
อุ้มอยากซอย
มันขึ้นมาได้ซอยแบบไหนจังสิ
เบิ่งค่ะลูกสาว เอาแล้วบ่ให้ซอยอุ้มก็สิไปแล้ว ไปทางใดน้อ เอาปุกกี้ไปซอยพอแล้ว ไม่กวดละเด้อไม่กวดเออเอาไม่กวดไปให้พ่ออูดแล้ว
เก็บมาเก็บมา
เก็บไป
เก็บมา
ฮึ บ่ให้ซอยอุ้มมากินดีกว่า เออ
ลูกว่าแม่พ่อไหม
ที่ซอยพ่ออูดพ่ออูดบ่ให้ซอยมากินแล้วค่ะ หาหาแนวกินดีกว่า หาของแซ่บๆกิน ถามมีตังเบิ่งล่ะ เป็นจังได ฮะ เห็นบ่คักบ่ ผู้บ่าวมาหลายเบิ่งแนมหน้าอีกค่ะ ผู้บ่าวมาหลายตีกันเลย เห็นบ่ญาติผู้สาวกันตีเฮ้ยจังใดเฮ้ยผู้บ่าวมาตี <laughs> ถือผู้บ่าวตีแล้วค่ะลูกสาว <laughs> โอ้ย ถือผู้บ่าวตีแล้ว เลือกหลายคนเด้ ค่ะบ่ซอยพอเลยค่ะ มาหากินเซยพอพออูดบ่ให้เฮ็ดซอยหลาก็สิมากินค่ะ แซ่บบ่ เห็นกินหญ้าสบายใจเลยค่ะ ไม่สนใจพอแล้ว ผู้อูดบ่ให้ซอย อุ้มก็มากิน หนูจะโต <laughs> ต้องเติมพลังจักหน่อยค่ะ ตื่นแต่เช้าเติมพลัง ซอยงานพอบ่ได้พอบ่ให้เฮ็ด นี่ค่ะ สาวมีตังเอา ถือขาหลังเขาได้นั่น สาวหน่อยสาวใหญ่จ้องหน้ากันแล้วค่ะพี่น้อง นั่น <laughs> นั่น นั่น ต้นสับปะรดสิลอยเด้ นี่ละพาผู้เบาเข้าบ้าน เป็นจังได ผู้เบามาเฝ้าไปต้อนรับ ผู้เบาพาหมูมานำหมูตีค่ะ ผู้เบาพาหมูมาตีกันค่ะ ตีผู้สาว <laughs> ตื่นแต่เช้าค่ะมื้อนี้ เตรียมต้อนรับ เอฟ ซี อยู่บ้านน้องดาว ลูกสาว พูดบ่ให้เฮ็ดงานนำเลยมาหากินหญ้าดีกว่า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ก็ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ทางช่องพังอุ้มบุญ แล้วก็ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ มื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ก็ขอบคุณโครงการโคจาจักรค่ะ ที่ให้น้องๆได้มีที่อยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ